มาค่ะ วันนี้นะคะนุกจะพามาชมกระบะที่เป็นรุ่น Cab เอ็กซ์ แอล เอส กันนั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นรถเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการตกแต่งอะไรกันเลยนะ แต่วันนี้ค่ะที่พามาดูเนี่ยจะบอกว่ามีราคาพิเศษโค้งสุดท้ายก่อนรถจะหมดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือแคมเปญราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในรุ่น Cab เอ็กซ์ แอล เอส Gear Auto หก Speed กันนั่นเองค่ะ สำหรับการตกแต่งรถเลยนะคะ อย่างที่เห็นค่ะด้านหน้าเนี่ย อันนี้คือจะเป็นกระจังหน้าเดิมจากของโรงงานนะคะ ด้วยตัวกรอบครอบกระจังเนี่ยเราจะใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะ ส่วนตัวค่าตรงกลางค่ะ จะใช้เป็นสีเทาแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ มีตะแกรงรังผึ้งอยู่ด้านในเพื่อระบายความร้อนแบบเดิมกันนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ รูปทรงค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาค่ะ เราใช้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam หรือไฟกลางวันนั่นเองค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนตัวดำๆที่เป็นขอบด้านข้างค่ะ อันเนี้ยจะเป็นจากของโรงงานมาเลยนะคะ ก็ให้ลูกเล่นรถที่ดูสวยงามทีเดียวค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และก็ตัวกรอบครอบไฟเนี่ยจะใช้เป็นโครเมียมเข้ามาให้ค่ะ ชุดชายกันชนนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าเนี่ยรถที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดค่ะ มีห่วงลากจูงค่ะ หนึ่งฝั่งเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยอยู่ทางด้านล่างฝั่งซ้ายมือหรือว่าฝั่งคนนั่งกันนั่นเอง เป็นไงคะ อันนี้คือเดิมๆนะ ไม่ได้แต่งเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าราคาค่ะเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกันนั่นเองค่ะ ล้อแม็กค่ะที่ได้มาเลยนะคะ จากของโรงงานจะใช้เป็นแม็กไซส์ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับยาง เอช ที นะคะ หรือยางไฮทะเลนั่นเองค่ะ ก็วิ่งได้ดีค่ะ ทำความเร็วสูงนะ ในพื้นถนนเรียบอันนี้สบายๆเลยค่ะ คิ้วล้อค่ะ จะมาเป็นขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นคิ้วล้อจากโรงงานค่ะ ฉะนั้นค่ะ คิ้วล้อประเภทนี้จะดีอย่างหนึ่งตรงที่หนึ่งคือเวลาที่เราขับลุยเนี่ย หินหรือกิ่งไม้ไม่ดีดกระเด็นกันนั่นเองค่ะ แล้วก็รถรุ่นนี้เป็นยูโรห้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวแก้มก็จะเก้งๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้แล้ว กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะคะ พับเก็บแมนนวลนั่นเองค่ะ แล้วก็กรอบครอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ บานกระจกค่อนข้างใหญ่นะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะตรงนี้ รถที่เป็นแคปค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามีความกว้างนะคะสำหรับพื้นที่ห้องโดยสารค่ะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กสบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีบันไดเหยียบทางด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าเป็นรถยกสูงกันนั่นเองค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะ ถังน้ำมันของเราเนี่ยจะจุอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวเปิดฝาเนี่ยจะเป็นลักษณะ pop-up นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นแบบ central lock นะ คือประตูล็อกฝาถังน้ำมันก็จะล็อกตามค่ะ ประเภทการเติมน้ำมันก็ใช้เป็นดีเซลได้เลยตามปกติค่ะ แล้วก็ฝาครอบขอบกระบะนะคะ อันนี้เราสามารถวางเพิ่มเติมค่ะในเรื่องของการตกแต่งค่ะ อุปกรณ์ที่เป็น roll bar นะคะ ไม่ว่าจะเป็น roll bar ของ Ford หรือว่า roll bar เหล็กก็สามารถวางได้ค่ะ โดยที่แงะตรงเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ จะได้เป็นไฟท้ายหลอดแบบนี้เลย แต่ว่าไซส์ขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนค่ะ มีความสวยงามทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการให้ไฟเน้นดุๆขึ้นมานิดนึงก็ติดครอบไฟท้ายได้กันนั่นเองค่ะ มีที่เหยียบบันไดทางด้านข้างมาให้แล้ว อันนี้คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ก็มีมาให้ แล้วก็กันชนท้ายมาให้เลยจากโรงงาน เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตัวกันชนก็จะเป็นยาวแบบนี้ แล้วก็เว้าด้วยสีดำนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Ford ไม่ลืมนะคะ ในเรื่องของการติดตั้งกล้องมองหลังเข้ามาให้แล้วค่ะ จะอยู่ทางด้านล่างของโลโก้นั่นเองค่ะ ภาพก็จะออกที่หน้าจอกลางนะคะ หรือว่าหน้าจอสัมผัสของเราค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะ บอกเลยว่าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าด้านในเขาเป็นยังไง สำหรับด้านในเลยค่ะ พอเวลาเปิดประตูมานะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวเบาะค่ะ ขนาดไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วก็เปิดด้านข้างออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ ฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยกว้างทีเดียวนะคะ เหมือนที่นุกบอกว่าครอบครัวไซส์เล็กเนี่ยคือสบายๆเลยค่ะ ก็นั่งได้นะ และตอนออกรถก็จะมีเบาะแคปเข้าไปให้ค่ะ เบาะเป็นปรับสูงต่ำได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าเข้ามากันนั่นเองค่ะ ถ้าใครชื่นชอบที่เป็นเบาะหนังก็สามารถเพิ่มเติมในเรื่องของการเปลี่ยนวัสดุตัวเบาะได้นะคะ อ่า เป็นทรงมาแบบนี้เลย สำหรับไฟหน้าค่ะ เราก็จะใช้ปรับเล่นทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ว่าเป็นไฟหน้าธรรมดาหรือว่าเปิดเป็นไฟหรี่ไฟอะไรได้หมดเลยนะคะ รวมถึงมีไฟตัดหมอกค่ะ เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ตัวคอนโซลเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทานมแบบนี้ค่ะ ให้มิติตัวรถนะคะ ที่ดูหรูหราที่มากขึ้นค่ะ ส่วนจอตรงกลางเนี่ย อันนี้คือเป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี Apple CarPlay Android Auto ได้ ดูแผนที่ที่หน้าจอนี้ได้เลย การชาร์จแบตค่ะ จะมีที่เสียบชาร์จแบตเนี่ยที่เป็น ยู เอส บี และ Type C เข้ามาให้ด้วยค่ะ ส่วนรถที่เป็น Euro ไฟว์ แล้วเนี่ย เราจะมีตัวปุ่มที่เป็นตัว A แบบนี้ก็คือปุ่ม Auto Start Stop นั่นเองค่ะ มีกรอง ดี พี เอฟ มาให้เรียบร้อยเลย เกียร์มาเป็น Auto หก สปีด ปรับเล่น shift บวกลบที่คันเกียร์แบบนี้ได้นะคะ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยของเราเนี่ยให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้ว ปรับระดับสูงต่ำดึงขึ้นดันกลับได้หมด จอหลังพวงมาลัยเป็นขนาด แปดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ซึ่งหน้าจอนี้ก็จะบอกทั้งหมดเลยในเรื่องของตัวรถ เช่นประตูเปิดอยู่ น้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่ พวกนี้จะมีแจ้งให้ทั้งหมดนะคะในการใช้งานค่ะ ระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้ค่ะ ก็มาไม่น้อยนะคะ ของเราค่ะ จะมีถุงลมนิรภัยค่ะ ให้ถึง สอง ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ยังมีระบบเสริมแรงเบรก กระจายแรงเบรก ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่มาให้แล้ว แล้วก็กระจกคู่หน้าค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวากันเลยนั่นเอง ใครที่หารถกระบะแคปเกียร์ออโต้ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต้องบอกว่า เอ็กซ์ แอล เอส เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในช่วงนี้เลยนั่นเองค่ะ สนใจรถติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถที่ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะกับพี่คันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ